เงินดิจิตอลเฟส2แจก 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตจะแจกเงินเมื่อไหร่คลังตอบแล้วค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ระบุถึงเงินดิจิตอลเฟส2แจก 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่า ยืนยันดำเนินการต่อแน่นอนค่ะ โดยกระบวนการในการพัฒนาระบบดิจิตอลวอลเล็ตยังเดินหน้าอยู่ ส่วนจะเริ่มแจกเงินได้เมื่อไหร่นั้นนะคะ ขอให้รอการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจก่อน โดยคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีกำหนดนัดประชุมนัดแรกภายในปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน 2567 นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังพยายามเดินหน้าเรื่องระบบการจ่ายเงินดิจิทัล ซึ่งยังเป็นวอลเล็ตในรูปแบบ Open Loop ตามเดิม ส่วนการลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐได้ในเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ สรุปนะคะ เงินดิจิตอลเฟส2แจกเมื่อไหร่นะคะ ต้องรอความชัดเจนผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน คาดว่าในเร็ววันนี้ค่ะ